อ่าครับสวัสดีครับสำหรับพี่น้องมือใหม่นะครับอ่าอันนี้ไม่รู้ว่ามือใหม่หรือว่าพ่อบ้านหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ อ่าที่มาถาม โทรมาถามว่าอ่าผมจะถอดถังอ่าเครื่องซักผ้าประมาณนี้นะครับอ่าที่มีมอเตอร์ direct พวกนี้นะครับ หรือว่าระบบอินเวอร์เตอร์นะครับ อาจะถอดถังออกมาล้างจะล้างแบบไหนถอดได้หรือเปล่า หรือถอดยากหรือเปล่าประมาณนี้นะครับอ่าวันนี้ผมจะมาถอด <coughs> อ่าถัง อ่าให้ดูเลยนะครับ ถังข้างในนะครับ เพราะว่า รู้สึกว่ามันจะสกปรกมีคราบอะไรติดผ้ามานะครับ <coughs> อ่าทีนี้อ่าพ่อบ้านหรือว่าพี่น้องมือใหม่ก็ไม่รู้นะครับ ว่าจะถอดถัง ถอดยากหรือเปล่า อันนี้อ่ายืนยันได้นะครับ ว่าถังแบบนี้นะครับอ่าจะพวกนี้นะครับ ถอดไม่ยากครับ ถอดง่ายนิดเดียวนะครับอ่าถังแบบนี้นะครับ อ่าถังจะพวกนี้นะครับ <coughs> อ่าด้านในของเขานะครับ จะมีน็อต อ่าเบอร์สิบยึดไว้เท่านั้นเองครับสี่ตัวนะครับ <coughs> อ่า อ่าถังบางรุ่นนะครับที่ใช้น็อตอ่าแบบนี้นะครับที่ยึดแกนถังนะครับ ยึดอ่าตัวถังด้านในติดแกนนะครับ แบบนี้ถอดยากนะครับ ยากกว่าอันนี้เป็นเป็นร้อยเท่าเลยนะครับเนี่ยอันนี้ <coughs> ถอดออกแล้วปุ๊บนะครับ ไม่ต้องไปใช้อ่าสามขาสี่ขาดึงเลยนะครับ ถอดน็อตออกสี่ตัวแล้วก็ยกออกมาได้ง่ายมากนิดเดียวครับ อันนี้พูดถึงอ่าถอดถังด้านในนะครับ แล้วมีพี่น้องถามว่า อ่าถ้าอ่าถ้าเราจะถอดแกนซักถอดมอเตอร์เนี่ยถอดยังไงถอดได้หรือเปล่า ดูแล้วหาที่ถอดไม่ได้เลยนะครับ <coughs> อ่า อ่าถ้ามีเวลาหรือว่าอ่า ลองช่วย ลงคลิปให้ดูหน่อยว่าถอดยังไงนะครับวันนี้ก็เลยมีอยู่อยู่สองอย่างนะครับ ถอดถังออกมาแล้วก็ <coughs> ถอดมอเตอร์แล้วก็แกนซักตัวนี้นะครับตรงนี้ครับ เอาออกมาอ่าถือว่าชำแหละออกมาเลยก็ว่าได้นะครับ วันนี้ผมก็เลยจะเอาเอามาลงคลิปให้ดูนะครับอ่าก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปถอดถังนะครับเพราะถังมันถอดง่ายอยู่แล้วนะครับ ก่อนอื่นผมจะถอดไอ้ตัวนี้ก่อนนะครับอ่ะพวกนี้ครับ ถอดพวกนี้ออกก่อนนะครับ ว่าจะถอดได้หรือเปล่ายังไงนะครับ <coughs> อ่า เราจะเป็นจะต้องถอดพวกนี้ออกด้วยนะครับ เนื่องจากว่ามาติดฐานนะครับ ฐานของมันจะติดอยู่ตรงนี้อ่าเกะกะไอ้ตัวนี้นะครับ เราต้องถอดพวกนี้ออกก่อนนะครับอ่านอกนั้นเราก็มาถอดอ่ามอเตอร์ออกนะครับ <coughs> แล้วก็ถอดแกนซักออกมาเป็นเป็นชุดๆไปเลยนะครับ เอาละครับว่าแล้วเราก็เราก็มาถอดด้านบนก่อนนะครับ <coughs> อ่าส่วนถังถอดง่ายนิดเดียวครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าถอดยังไงแป๊บเดียวก็ได้เลยครับ อ่าก่อนอื่นเราต้องถอดไอ้ตัวนี้ออกก่อนครับมอเตอร์ direct ออกก่อนนะครับ นี่แหละครับปัญหาตัวนี้มันดูดนะครับ มันติดแน่นนะครับ อ่าต้องช่วยดันออกมาเลยนะครับ ดึงขึ้นมาเลย อ่าดึงตรงๆอย่าไปเคาะมันนะครับ ติดแน่นเลยนะเนี่ย ออกยากเลย <laughs> ขึ้นข้างบนเลยเอาไหนๆก็จะออกแล้วครับ นี่แหละครับ มันเป็นแม่เหล็กดูดนะครับ <coughs> อย่างพี่น้องเคยเจอนะครับมันถอดยากนะครับเราต้อง ดึงออกมาอย่างเดียวนะครับ จากนั้นมาแล้วก็มาคลายน็อตตัวนี้ครับสี่ตัวเลยนะครับ ตอนถอดตัวนี้ออกนะครับต้องระวังนะครับมันจะมีบูทสวมน็อตพวกนี้นะครับเพื่อที่จะไม่ให้ไอ้ตัวนี้หลวมนะครับเนี่ยครับต้องระวังให้ดีนะครับเก็บรักษาดีๆนะครับ เนี่ยครับเพราะมันจะมีบูทตรงนี้นะครับอ่าถ้ามันหายไปตัวหนึ่งนะครับไอ้ตัวนี้โยกได้เลยนะครับ เอาละครับทีนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาถอดตัวนี้ออกนะครับก่อนจะถอดตัวนี้ต้องถอดตัวนี้ก่อนนะครับอ่า <coughs> ไอตัวยกคลัตช์นี่นะครับ อ่าปลดล็อกก่อนนะครับ อ่าจากนั้นก็ยกขึ้นมาเลยนะครับนะครับตัวนี้ครับยกได้นะครับตัวนี้ครับ ปลดล็อกออกมาเราก็ยกได้นะครับ มันต้องชำแหละออกมาเป็นชิ้นๆแบบนี้เลยนะครับ อ่าเรายกตัวนี้ออกก่อนนะครับ เพราะมันจะมีล็อกอยู่ตรงนี้นะครับ <coughs> เราจะดันออกไปทางโน้นนะครับ อ่าเพื่อที่จะให้มันหลุดล็อกไปเพราะเราก็ยกขึ้นได้เลยนะครับดึงออกมาเลยครับ เห็นไหมครับหลุดมาแล้วเนี่ยครับอยู่ต่างหากนะครับอันนี้ตัวยกเฟืองคอล่า อาจากนั้นมาเราก็ถอดตัวนี้ออกมาเลยครับพร้อมกับสปริง อ่าถ้าเราไม่เข้าใจว่าเอ้ยสปริงจะอยู่ตรงไหนยังไงเราต้องจำให้ดีนะครับอ่าเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันจะ <coughs> งัดไปงัดมาเพราะว่ามีสปริงตัวนี้ช่วยนะครับก่อนที่เราจะถอดตัวนี้เราต้องสังเกตดูดีๆนะครับ อ่าจากนั้นมาก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับอันนี้เอาไว้ที่เดิมก็ได้นะครับแล้วก็มาถอดฐานตัวนี้ออกเลยนะครับเนี่ยครับ ที่เรา <coughs> เราจะอ่าถอดถังนะครับเอ่อถอดแกนออกมานะครับ <coughs> อ่าตอนนี้เรายังไม่ถอดนะครับ เรายังไม่ถอด เพราะว่าอันอันนี้วิธีถอดถอดไอตัวแกนนะครับแต่เดี๋ยวตอนนี้ผมจะไปถอดถังแล้วนะครับว่าถังถอดยากหรือเปล่านะครับ อ่าทีนี้ <coughs> ถึงเวลาที่จะถอดถังนะครับอ่าเมื่อกี้ผมไปเตรียมตัวนั้นออกเนื่องจากว่า มันจะเกะกะตัวนั้นเองครับเพราะว่ามันต้องได้ถอดออกให้หมดนะครับ อ่าหลังจากที่เราถอดคลายน็อตพวกนี้ออกแล้วนะครับนะครับคลายน็อตออกมานะครับ มันก็จะมีที่ล็อกอยู่ <coughs> เท่านั้นเองนะครับอ่าที่ล็อกของมันก็จะมีประมาณนี้นะครับเนี่ยครับ อ่าประมาณนี้ครับเราปลดล็อกมันก็จะออกได้ง่ายนะครับ เนี่ยครับ หลังจากที่เราถอดฝาครอบออกแล้วนะครับมันก็จะเหลือ อ่า <coughs> ถังในวนอยู่แค่นี้เองนะครับ อ่าเดี๋ยวเราถอดใบซักออกอ่ามันจะมีน็อตอยู่ข้างในสี่ตัวเท่านั้นเองครับง่ายมากนะครับ อ่านี่เราก็ถอดออกมาได้เรียบร้อยนะครับไม่ยากเลยครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ <coughs> อ่าด้านในนี่ อาจจะมีน็อตเบอร์สิบอยู่สี่ตัวนะครับเดี๋ยวเราถอดน็อตอ่าเบอร์สิบสี่ตัวออกมามันก็ยกถังขึ้นมาได้เลยครับไม่ติดไม่ขัดนะครับรุ่นนี้ครับ เอาละครับเราเอาน็อตออกมาสี่ตัวยกขึ้นมาได้เลยนะครับเพราะพวกนี้ไม่เหมือนอ่า <coughs> รุ่นแบบนี้นะครับ อ่ารุ่นที่ใช้อ่าแหวนเบอร์สามสิบแปดนี่นะครับ อันนี้โอ้โหสุดยอดออกยากมากครับ อ่าทีนี้เราจะยกขึ้นมาเลยนะครับยกมาอย่างง่ายเลยนะครับนะครับ ไม่มีอะไรติดขัดนะครับอ่าสามขาสี่ขาไม่ต้องได้ใช้เลยนะครับเนี่ยครับ <coughs> เอาละครับทีนี้ อ่าถ้าด้านในมันสกปรกยังไงเราก็สามารถทำความสะอาดได้นะครับอ่าวิธีถอดถังของอ่าเครื่องซักผ้าอ่าระบบอินเวอร์เตอร์แบบนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับถอดถังนะครับไม่มีอะไรแล้วนะครับทีนี้เราจะไปถอดแกนซักด้วยนะครับเอาละครับไปถอดเลยครับ อ่าต้องเอาตัวนี้ออกก่อนนะครับไม่งั้นไม่ได้นะครับ เนี่ยครับผมก็ใช้เครื่องมือบ้านๆเหมือนเดิม <laughs> นานมากครับ เก้าปีแล้ว <laughs> อ่าเดี๋ยวเราก็จะถอดออกมาอันนี้มันจะเกะกะถังเพราะตัวนี้ต้องได้ออกนะครับสำหรับที่จะถอดแกนนะครับ อ่าจากนั้นมาเราก็ต้องเอาน็อตพวกนี้ออกให้หมดนะครับตัวนี้อ่าไอ้ฝาครอบตรงนี้นะครับต้องได้เอาออกทุกตัวเลยนะครับเนี่ยครับ ออกให้หมดเลยนะครับ เอาออกให้ครบเลยนะครับอ่าเดี๋ยวเราก็จะมาถอดไอ้ตัวนี้ออกมาอีกชิ้นหนึ่งก่อนนะครับ อ่าทีนี้เราก็งัดไอ้ตัวฐานนี้ออกมาก่อนนะครับ นี่ครับตลับลูกปืนต้องอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งนะครับอ่าด้านในตัวหนึ่งนะครับ อันนี้ถือว่าเราจะถอดแกนแล้วนะครับ อ่าทีนี้เราต้องเอาน็อตพวกนี้ออกให้หมดนะครับอ่าตอนนี้ก็สังเกตได้นะครับอ่าสำหรับถังแบบนี้นะครับอ่าใส่น็อตไม่ครบนะครับ อ่าใส่น็อตไม่ครบทำให้ถังเหวี่ยงได้นะครับเนี่ยครับน็อตต้องครบนะครับอ่าตอนที่พี่น้องถอดนะครับต้องระวังให้ดีนะครับน็อตทุกตัวจะต้องครบและก็ต้องแน่นด้วยนะครับอ่าทีนี้เราก็จะมาถอดน็อตพวกนี้ออกนะครับออกเลยนะครับ เนี่ยครับไอ้ตัวนี้จะเป็นรูปโค้งแบบนี้นะครับสองข้างเอาออกเลยนะครับเนี่ยครับ อ่าตอนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ เดี๋ยวเราถอดน็อตฐานของมันออกนะครับ อ่าก็ยกขึ้นมาได้เลยนะครับอ่าน็อตฐานพวกนี้นะครับถ้าพี่น้องถอดนะครับ ต้องเอาใส่ให้ครบแล้วก็หมุนให้มันแน่นๆนะครับเนี่ยครับฐานมันเดี๋ยวเราเอาน็อตพวกนี้ออกหมดนะครับ อ่าตอนนี้ออกหมดแล้วนะครับน็อต อันนี้เป็นฐานของมันนะครับ อย่าลืมอย่างที่ผมบอกนะครับ น็อตฐานตัวนี้จะต้องครบแล้วก็ต้องแน่นนะครับทีนี้ไม่มีอะไรแล้วเรางัดขึ้นมาเลยนะครับ นี่นะครับ อ่าชุดแกนซักของมันก็จะมีประมาณนี้เท่านั้นเองครับไม่มีอะไรเยอะนะครับเนี่ยครับประมาณนี้นะครับ ไอ้ตัวนี้เวลาเราใส่ก็ดูให้มันดีนะครับเนี่ยครับ อ่าสำหรับพี่น้องที่ถามเข้ามานะครับผมก็ได้ตอบคำถามไปเลยนะครับ วิธีถอดถังออกมาล้างแล้วก็ ถอดแกนซัก ออกไปด้วยนะครับ อ่าสาเหตุที่มันติดมันขัดมันอาจจะเป็นที่ อ่าตลับลูกปืนเห็นไหมครับ ตลับลูกปืน กินไม่สนิทนะครับลอยออกมาได้นะครับเนี่ยครับกินไม่สนิท อ่าต่อมาก็ อาจจะใส่น็อตตัวนี้นะครับฐานตัวนี้ครับ ไม่ตรงนะครับ เมื่อไม่ตรงมันเอียงครับเวลามันซักมัน มันปั่น มันจะทำให้ ไอตัวมอเตอร์พวกนี้ครับมันเบียดกันได้นะครับหลังจากที่มันเบียดเครื่องซักผ้าก็จะเกิดการ error ขึ้นมาเลยนะครับ เอาละครับอันนี้ก็เป็นการตอบคำถามสำหรับพี่น้องที่ถามเข้ามานะครับอันนี้ชำแหละหมดเลยนะครับไม่เหลืออะไรแล้วนะครับ วิธีการถอดก็ต้องถอดเหมือนผมเนี่ยนะครับเข้ามาดูคลิปผมก็ถอดได้ง่ายนิดเดียวนะครับขอบคุณมากมายสำหรับพี่น้องที่กดติดตามให้กำลังใจผมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ